สวัสดีครับ วันนี้พามาชมละมุดอัปเดต โตขึ้นมาแล้วครับนะยังดกเหมือนเดิม ไม่มีร่วงหล่น เลยสักพวงเลยนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวรออีกสักพักใหญ่ๆก็จะได้ลูกโต กินกัน ดกมากๆนึกว่าจะตอน ว่าจะตอนกิ่งก็ ไม่มีกิ่งไหนตอนได้แล้วครับเพราะมันมีแต่ลูกทุกกิ่งเลย นะว่าจะตอนทำพันธุ์ไว้ เนี่ยครับ จะตอนกิ่งไหนดีครับพี่น้อง เนี่ย เเลือกไม่ถูกมันทำไม่ได้ครับมีแต่ลูกทุกกิ่งทุกช่อ เออทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะจะเหลือไว้สักกิ่งทำเอาไว้ตอนก็ไม่ได้ เนี่ยฮะ สงสัยต้องรอ หน้าฝนปีหน้านะครับจะได้ตอน ให้ลูก เก็บเกี่ยวกินหมดก่อน โอ้ยทำยังไงถึงจะกินหมดอ้อ นี่ฮะ อืมหนักใจจริงๆครับเรื่องกินเนี่ย กำลังโตตอนนี้ จะเท่าลูกไข่ไก่แล้วครับโตสุดก็เบอร์ศูนย์เลยนะครับ